ไปแล้วครับ เร็วๆหน่อย วัวมันร้องรออยู่นั่น ขับรถให้เจ้าของฟาร์ม ตักหญ้ากันครับ
อีกอีกอีกพอ ถอยมาหน่อยนึง พอ
เดี๋ยวจะขึ้นยมครับ
เบิ่งขี้โพสิขึ้นรถครับ นี่มองเหยียบอ่ะ
ใส่
นี่อยู่ท้ายรถนี่เอ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นบ่ก็ดอน้อยๆนั่น
ปากข้าวแล้วโอ๊ะ
เอออันนั้นล่ะเขาเอิ้นไม่อย่าหลับ <laughs> อันมึงเออนั่นล่ะ
มันขึ้นเมื่อไหร่หรอกนะ
อ่ะเบิ่งครับเบิ่งวิธีคนสิหาวิธีขึ้นรถไฟถ่ายกูเด้อ <laughs> เอ้ยเจ็บอ้อ
ไปขึ้นเดี๋ยวมันสิเก็บ อย่ามันเมือนเนาะกันส้นกับบ่เฮ็ด
เฮ็ดหยังถอยไปมันไปต่ำดินมันไปขูดดินข้างเขา
เอาโยม ขยมแม่อย่ายำแม่ ต้องให้โฟร์แมนใส่หมวก ขาวมาบอก นี่เฮียแล้วเฮียแล้ว ฝนก็ตกลิ้นสิตกแห้งก็บ่ตก ฟ้ามืดครึ้ม
พอแล้วเดี๋ยวลงยาก
ฮะโดดลงเลยบัดนี้ เอาทั้งหัวเลยลง จุด อันนี้เพิ่นเป็น เขาเอิ้นนี่ยังก็ ท่านนี่ยังก็ <laughs> ถือไม้สามขา อยู่กระทะทองแดง
อันนี้เขาเอิ้นไม้ตีศูนย์
บ่
ของโพไซดอน
ของโพไซดอน
เออบ่แม่นอันบ่แม่นมัจจุราช
อ๋อ
ของโพไซดอนนี่เขาเอิ้นตีศูนย์
ตีศูนย์
เจ้าพ่ออ่าง
วัดโพเขาเอิ้นวัดโพบ่อยู่รัชดาน่ะ
เออ
บ่แม่นเจ๊งหรอบ่บัดนี้
โพไซดอนนั่นล่ะ
คนก็บอกว่าไปนวดวัดโพบ่แม่นวัดโพไอ้วัดพระแก้วนะครับ วัดโพไซดอน อ้าวเลื่อนไปกองข้างหน้า เดี๋ยวสิ้นปีสิ โบนัสให้จัก3 เดือนหรอก ขยันขยันนะ ฝนตกบ่แรงสิกรีดอยู่บ่ยัง
บ่แล้ว
อ้าวเดี๋ยวขา เข้าฟาร์มไปดูทางหัวควายนะครับ เดี๋ยวไปดู ทางเข้าฟาร์มครับ อ่ะมาเบิ่งพี่น้อง15ตัวมันสิกินดีมั้เนี่ย เอ้าอีก2ตัวอยู่ไสยังว่า15
สองตัวกันล่ามไปทั้งนอกเนี่ยบ่ได้เกี่ยวกับหญ้าซุมนี้
โอ้2ตัวลาม สวดรถ ประมาณตันหนึ่งมั้ง ฮอดตันบ่เนี่ย
จักแล้ว เหยียดปานนี้ก็สิถึงอยู่มั้ง
อยู่ประมาณตันหนึ่งเนาะเนี่ยมันเหยียดแล้วเนี่ย หญ้ามันเปียกน้ำ ถือฝน
แห้งบ่ต้องไปแห้งบ่ต้องเร่งเครื่องก็ไป ถอนคันเร่งก็ยังไปอยู่
เดินทางออกจาก ป่าหญ้าครับ ผักหวานคือเราบ่ได้ไปเก็บไก่แล้วนี่เนาะ
มาแล้วยามแล้งใกล้สิแล้งแล้วก็หูดใบมันออก
โป่งมาเลย
กินก้อนหมู
เราเอาเม็ดมาปลูกกันบ่
เออ
อันนี้ก็ไม่เอาเลย
บ่นะผักเมฆนะจังซี่
สวนแซ่เถา มีใน GPS นะครับเนี่ย ปักหมุดปุ๊บขึ้นเลย นั่นป้ายสวน
อย่านึ่งลาดหาเลยครับ
โอ้ รถมันแห้งแล้ว
ลงหม้อ
บอกว่าเป็นมากว่านี่สองต้นนี่นี่
เป็น
สวนเงาะครับ มาเบิ่งข้างหัวคุ้ยครับ
มือนี่รุ่นกันครับสิเขาให้ได้บ่ เอาหญ้าไปให้งัวได้บ่ มาลุ้นกัน
ฟี่ตะเลน เอ้ย เนี่ย ข้าก็พูดเหล็กไฟอีก ทางเนี่ย เออ เอา โอ้ ฝนตกมาน้ำก็สิโตนไหลทางลัดตวดตวดลงนี่จุดจุด
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
มันติดหมากบ่ละปามอยู่นี่ฮะ
เบิ่งเครื่องเลยเด้อ
โอ้ย นี่ครับ45เลยครับบัดนี้เรียบร้อย เกียร์สองบ่เนี่ย
เกียร์หนึ่ง
บ่ โอ้ยนี่ไหมก้อนหินก้อนนี่ไหม ที่บ่ต่ำไอ้ เข้ากลางบ่
มาตำแล้วเนาะเบียดให้เป็นแล้วเนาะ
เอา จวดครับจวด โอ้ยรถจี๊ปจังอายเด้เนาะ พวดน่ะเนื้อเธอเลอะแล้วครับ บักหมูบ่
อีหมูอยู่ข้างนอก
อีหมู ยางป้านี่25ไร่นะครับ ทั้งเกตทั้งเลี้ยงงัวเนี่ยครับผู้เดียวครับ เมียกับบ่มีผู้ใดอยากมาก็มาได้ครับ แม่ง
เข้าแถวทาแล้ว
เลี้ยงแถวกันเสือบาทเนี่ยคักบ่ เบ้อ เบ้อ โอ้ยเขางัวตัวนี้ก็ยังคือเขาควายเลยนะ นี่ไหม คือเขาเรียก บูตัว <coughs> ไทยญี่ปุ่นบ่ เอา
ไอ้กี้
บักนี่ชาโลเล่ครับนี่บักนี่ชาโลเล่ โอ้ย อ้าวจีน มันบ่กล้าโผล่เข้ามาตอนนี้ แน่แน่แน่ ตัวนี้บักมากบ่นะ เอ้าใหญ่ไว้แต่ มันฮอด2 ขวบไปนี่ พอดีบ่ กินกินมาย่านกัน น่ะแน่ เด้อเขาเด้อเขามึงมาก ตัวใดบักเทือก
นี่
ใช่
นี่
ตัวใด
นั่น
พ่นน่ะ
นี่ตัวขาวนี่
เนี่ย อันนี้บักเทือกอันนี้บักมาก
มันตัวห้าเรื่อง
<laughs> ตัวหาเรื่องบักเทือกอะ ไปเดี๋ยวญี่ปุ่นอีก4-5 ตัวครับ โอ้ฝนตกซำนี่น้ำท่วม กระโปงหมดเลย น่านออกลูกแท้ล่ะ เบิ่งน้ำบาดาลครับ แห้งบ่แห้งบ่ได้เสียบปลั๊กเด้นี่ ว่า แห้งบ่น้ำบาดาล พ่อ น้ำบาดาลนี่บ่ได้เสียบปลั๊กนะวะ
ไฟหัวละ เอาไม้ไปต่อยไฟสายไฟวางงัวกินมาขึ้นนะ แล้วมีก็
นี่ละให้ใส่บูทใส่ไปย่างจังซี่ ตัวผลม่านครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ